สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นโพสต์แรกนะคะที่อยากจะ นำการหนุนใจมาถึงทุกท่านในบทเพลงแล้วก็พระคำของพระเจ้านะคะ คือช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ ทั่วโลกเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ในหลายๆด้านด้วยกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้เรา ดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความมั่นใจได้เนี่ยก็คือพระคำของพระเจ้า แล้วก็พระคำของพระเจ้าที่สะท้อนออกมาในบทเพลงที่เราจะ ร่วมกันนะคะนมัสการด้วยกัน วันนี้ก็เป็นเพลง One Thing Remains หรือว่าภาษาไทยก็คือสิ่งเดียวที่มั่นคงนั่นเอง เพลงนี้รู้สึกว่ามันเป็นเพลง แห่งฤดูกาลนี้ในชีวิตของนก เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทาย ท้าทายเราให้ให้ยืนหยัดอยู่บน พระวจนะคำของพระเจ้าที่บอกว่าความรักของพระเจ้าเนี่ย เป็นสิ่งเดียวที่เราจะยึดเอาไว้ได้ ก็คือว่าโลกเนี่ยเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่มันไม่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด แล้วก็สภาพเศรษฐกิจต่างๆใช่ไหมคะ แต่พระคำพระเจ้าที่มันที่มันสะท้อนออกมา แล้วก็เชื่อว่าผู้เขียนเพลงนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นเพลงที่เขียนโดย คุณ Brian Johnson ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้คือนกแปล แล้วก็เราก็ร้องในบทของเรา ก็อยากจะ ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้ากับพี่น้องในบทเพลงนี้ แล้วก็อยากจะหนุนใจ พี่น้องในพระคำของพระเจ้าในโรมบทที่แปด ที่บอกเราว่าพระองค์ผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงประทาน พระบุตรนั้นแก่เราทุกคน พระองค์จะไม่ยิ่งทรงเมตตาประทานสิ่งสารพัดแก่เราพร้อมกันกับพระบุตรนั้นหรือนะคะ แล้วก็ในข้อที่ สามสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ที่บอกว่าเปล่าเลยในสถานการณ์ทั้งปวงนี้ เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต โดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต หรือฤทธิ์อำนาจใดๆ ไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึกหรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจาก ความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ น้องคะ สิ่งเดียวที่เราต้องยึดไว้ ให้มั่นคงนั่นก็คือความรักของพระเจ้า เพราะว่าความรักของพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็น เป็นสิ่งเดียวที่แน่นอนและมั่นคงนะคะ ก็หนุนใจท่านนะคะที่จะให้บทเพลงนี้เป็นความจริง แล้วก็เป็นการประกาศด้วยความเชื่อว่าไม่ว่าเราเจอกับสถานการณ์ใดๆ ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของสุขภาพ จะเป็นเรื่องของสถานะทางการเงินเศรษฐกิจอะไรต่างๆ ขอให้เรามั่นคง ขอให้เรายึดมั่นในความรักของพระเจ้านะคะ และเชื่อว่าเมื่อเราดำเนินอยู่ในพระเยซูคริสต์และการทรงสถิตของพระองค์ตลอดทุกวันเวลา เราจะไม่ถูกพรากไปจากความรักของพระองค์ให้เรานมัสการด้วยกันนะคะสูงยิ่งกว่าภูผาใดที่เผชิญ ฤทธิ์อำนาจความตายก็ไม่อาจเกิน มีพลังซื่อตรงทุกวันและคืน สิ่งเดียวที่มั่นคงดำรงไม่เปลี่ยน ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรัก Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant through the trial and the test. สิ่งเดียวที่มั่นคงดำรงไม่เปลี่ยน ทุกทุกวันประทานรักนี้ลงมา เติมหัวใจฉันเต็มชุ่มช่ำทุกครา ก ทุกความกลัวรักของพระองค์เยียวยา สิ่งเดียวที่มั่นคง ดำรง ไม่เปลี่ยน ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรัก โอ้ ความรัก ยิ้มได้ จะเป็น หรือตายก็ยังมั่นใจว่าฉันยังได้อยู่ใน รักของพระองค์ลบล้างความบาปไม่มีอะไรจะแยกฉันออกจากความ รักของพระองค์ Sing again. In death, in life, I'm confident and covered by the power of your great love. My debt is paid. There's nothing that can separate my heart from your great love. ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรัก เอเมน ความรัก ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรัก ความรั จะเป็น หรือตาย ก็ยังมั่นใจว่าฉันยังได้อยู่ใน รักของพระองค์ ลบล้างความบาปไม่มีอะไรจะแยกฉันออกจากความ รักของพระองค์ จะเป็น หรือตาย ก็ยังมั่นใจว่าฉันยังได้อยู่ใน รักของพระองค์ ลบล้างความบาปไม่มีอะไรจะแยกฉันออกจากความรักของพระองค์ ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุดไม่เคยหยุดเทลงมา ความรักของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุด ไม่เคยหยุดเทลงมา ความรัก ความรัก ฮาเลลูยา อาเมน